สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้พามาเลาะป่าอันนี้เป็นดอกไม้ เป็นดอกดอกไม้ป่าเด้อจ้ะพี่น้อง มันสิคล้ายๆโกสแต่ว่าดอกแบบนี้บ่มีหนามนี่จ้ะพี่น้อง กินบ่ได้จ้ะพี่น้องเพิ่นมีพิษ เนี่ยค่ะ ดอกแบบนี้มีพิษ กินบ่ได้จ้ะพี่น้อง แต่ว่าสวยงาม เนี่ยที่กินได้เพิ่นสิมีหนามหลายๆเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าต้นนี้เพิ่นบ่มีหนามเลย จะเบิ่งให้เบิ่งต้นที่เพิ่นบ่ทันได้มีดอกเห็นบ่ค่ะบ่มีหนาม เนี่ยหนามบ่มี กินบ่ได้เนาะค่ะพี่น้องจ้ะคล้ายที่เราเก็บกินได้แต่ว่ามันบ่มันบ่มันบ่คือกันปานใดแล้วก็คล้ายกันเพราะว่าตัวนี้บ่มีหนามตัวนั้นมีหนามเนาะจ้ะไปต่อพี่น้องจ้า อู้ตรงนี้เพิ่นเคยขึ้นอันผักติ้วฝรั่งพี่น้องโอ้ยงามขนาดพุ่นน่ะยอดเพิ่นแหมแต่ว่าเอามาให้เบิ่งซื่อๆเด้อพี่น้องมื้อนี้บ่เอาเด้เพราะว่ากินบ่ทันเบิดอยู่พุ่นมีแต่ยอดงามๆอืมนี่ค่ะเพิ่นอยู่นำป่าอันนี้ยอดงามงามหลงป่าหลงเมืองไปละพี่น้องสิพาพี่น้องไปหาเก็บหน่อไม้เห็นเพิ่นหน่อไม้ออกก็อยากเห็นหน่อไม้นำเพิ่นเนาะค่ะเนาะได้บ่ได้ก็บ่ว่ากันเข้าป่าจ้ะพี่น้องจ้ะย่างออกมาก็เห็นผักติ้วฝรั่งโลดป่าช่วงนี้ก็งามงามใบเพิ่นเขียวจ้ะโอ้ยต้นกฐินฝรั่งจ้ะพี่น้องจ้ะนี่เพิ่นเพิ่นขึ้นแต่มื้อนี้เฮาผัดบ่เก็บเนาะพี่น้องเนาะมาเก็บตีนตุ๊กแกอันแบบบ่มีขนอีกแล้วจ้ะพี่น้องกินข้าวที่แล้วติดใจมาใหม่จ้ะมาใหม่ก็สิเก็บเอาจักกำใหญ่ๆเติบอยู่จ้ะมื้อนี้หวานๆนุ่มๆจ้ะพี่น้องก็คือคือผักล่ะวะผักคล้ายๆผักอันรสชาติก็คล้ายๆผักคะน้าเรานี่ล่ะพี่น้องจ้ะแต่เพิ่นนุ่มๆ ลวกกินอ่อนๆแซ่บ ก็เลยแวะมาเก็บจักหน่อย เพื่อว่าได้หน่อไม้เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ หวังลึกๆว่าสิได้ แต่ว่าหน่อไม้บ่ได้หน่อใหญ่ดอกจ้ะพี่น้อง อันเป็นหน่อไม้แบบหน่อไม้ป่าเนาะ ว่าสิแวะไปเบิ่งล่ะค่ะว่ามันสิมีบ่ ได้แหนงมันมาจากแกงก็ดีใจ นะคะพอแล้วจ้าได้กำแล้ว ไปต่อจ้ะ อันเห็นสะเดาฝรั่งเก็บเอาจักกำก่อนพี่น้องจ้ะ ยอดงามงามเลยนะก็ได้ หลายคักจ้ะพี่น้องพุ่นน่ะเต็มอยู่ กำลังสิงาม ก็สิเอากำเดียวคือเก่านั่นล่ะจ้ะ ไปพอแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ ไปเลาะเบิ่งหน่อไม้เฮาเนาะบาดนี้ มาเบิ่งหน่อไม้จ้ะพี่น้อง เพิ่นขึ้นแต่ยามใดล่ะยาวแล้ว อืมจนว่ายาวเบิด แต่ว่าเพิ่นบ่ทันหลายเนาะค่ะ มีบ่นี่พี่น้อง กำลังเพิ่นกำลังขึ้นจ้ะพี่น้องจ๋า งามๆพี่น้อง เบิ่ง งามจ้า อืม โอ้คือสิได้ถ้วยหนึ่งอยู่ดอกจ้ะพี่น้อง ไปเมือบ้านเฮาบาดนี้ได้ ได้แนวอยากได้แล้ว เนี่ยจ้ะสิได้แกงถ้วยหนึ่งอยู่ติ นี่จ้ะพี่น้องจ้ะ ได้มาได้แกงสมใจแล้วมื้อนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ